จับ หางดอกจันครับ พ่อชาวบ้านชาวบ้านพ่อพ่อที่เกิดพ่อก็ตาย ไอ้เจ้าไทยหยังเจ้าแก้บรถเปียง
สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลนะครับ พาพี่น้องมาสำรวจราคาควายกันนะครับผม สำรวจราคาควายประจำวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลอยู่ที่ตลาดนัด บ้านหัน นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาสำรวจคนแม่ลูกแม่เลี้ยวแม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับผม นะครับ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับและเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องนะครับ ต่อไปไปฟังราคาควายนำกันเลยนะครับผม รายละเอียดเขาเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ แม่เขาสูงหลายปานไหนครับ
แม่วัดสูงตั้งกี่มันวัดได้138นี่ครับประมาณ
สูงได้138ด้วยครับผม ท้องไปครับ
9 เดือนครับ
ท้องผสมตัวใดไปครับ
ซุปเปอร์บิ๊กครับ
ซูเปอร์บิ๊กซูเปอร์บิ๊กนี่เป็นควายทางใดครับ
ก็อยู่ขอนแก่นครับ
ซูเปอร์บิ๊กเป็นลูกใครครับซูเปอร์บิ๊ก
ซุปเปอร์บิ๊ก
สายใดครับ
สายอุทัย
ลูกบิ๊กอุทัย
โอ้ลูกบิ๊กอุทัยซูเปอร์บิ๊กเป็นลูกบิ๊กอุทัยเนาะครับเนาะ
สายอุทัย
นะครับผมสายบิ๊กอุทัยบวกกับ แม่นี่เนาะ
ครับ
ลูกออกมาที่เบงใดนั่นก็เอาไปรุ่นเองด้วยครับพี่น้อง นะครับ
เพชรอุดรครับ
ผสมกับสายเพชรอุดร แม่เป็นสายเพชรอุดรนะครับ สายอุทัยบวกกับสายเพชรอุดรด้วยครับพี่น้อง ไปรุ่นเองได้เลยนะครับจักเดือนแล้วก็ครับ
9
9 เดือนครับคุณนะครับท้องอ่างๆใหญ่ๆเลยนะครับ ลูกที่ใดครับผมในท้อง
ลูกที่3ครับ
ลูกที่3ในท้องนะครับผม แม่เขากับอัตลักษณ์ควายไทยกับครบชัดเจนดีด้วยครับผม นะครับเพราะว่าเป็นหน้าตาวงเขาเนาะอัตลักษณ์นะครับบุมีกะบุมีอย่างด้วยเนาะครับเนาะบุมีตำหนิ ก้อยเล็บกับใหญ่ดีนะครับ ก้อยเล็บใหญ่ดีนะครับขาหลังก็ยืนดีนะครับ หางก็ ดีนะครับค้นหางไง นะครับผม สมบูรณ์พันธุ์ดีเนาะ เลี้ยงแบบอิงหลักธรรมชาติเหมือนบ่ครับ
ครับเลี้ยงธรรมชาติเลยครับ
คุณนะครับพี่น้องครับผม ราคาครับ
ราคาเปิดไว้97,000ครับ
97,000 บาทฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
098
098 413 1579นะครับผม โอ้ค่อยจิ้มหน่อยตัวนี้ จิ้มหน่อย ให้ลูกเก่งครับเพิ่นว่า
ให้ลูกดีสูงมันสูงลูกดีครับ
นะครับผมพี่น้องมึงทันบ่ นะครับ คุณน่ะวงเขา งามด้วยครับผม เชียงเชียงเลยเนาะครับเนาะ เอาสายอีสานบวกสายอุทัยด้วยครับผม นะครับ ตัวต่อไปนั่นแหละครับ
ต่อไป ร้านเจ้าของมันนอนเปิดไป150,000
<laughs> ใช่แล้วครับผม นี่บอกครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยด้วยครับผม รายละเอียดเป็นยังไงแน่ครับตัวนี้ครับ ลูกพอไดเนาะตัวนี้ เดิมเขาเป็นสายใดครับตัวเนี้ย ตัว เป็นตะวันใหญ่หนาเฮือนเนาะ สูงหลายมันไหนครับผม
สูงประมาณ144
สูง 144นะครับโอ้ลำโตยาวเนาะ
ครับ
ป้าพี่น้องครับผมลำโตยาวหักยาวเนี่ยครับผม สำหรับพี่น้อง ผู้ที่อยากได้ แม่บอกแม่พันธุ์เงี้ยๆหนาๆลึกๆเลยนะครับผม สวัสดีครับพ่อเสงครับผม โอ้หน้าตาอัตลักษณ์ของเขานะครับ จุดโดดเด่นเขาตรงใดแน่ครับผมตรง
ลำตัวยาวครับ
ลำโตยาวนะครับ หน้าตาอัตลักษณ์วงเขาก็ครบชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
คุณนะครับ ปาด รถเฉียวมาได้ปะครับ
ได้ครับ
รถเฉียวมามึงเนี่ย ปาดพี่น้อง คุณนะครับ คุณนะ ไงหักหนาลึกครับ ผมขอไปมึงทางนี้นี่ด้วยครับคุณนะ โอ้ยพี่น้องครับพิจารณาไปมึงซาๆเลยนะครับ แม่บอกเลยน้องๆเนาะ
ครับ
คุณนะครับ อ่องกระครบด้วยครับอ่อง คาดขาวเต็มเลยนะครับ ปาด โอ้งาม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  คุณนะครับ
โอ้ยผมมาตัวไหน
เรียบเป็นไงครับ
ตัวนั้นมันกล้วยไทยเตา
นะครับผม
สูงหนามันสูงก็จริงอยู่แต่
สูง 144
ความพลาด แพ้ตัวนี้
นะครับผมสถานะในท้องเป็นยังไงหรอครับ
ท้องเหรอครับ
ท้องตู้ใดไปครับผม
ท้องครับเฮ้ย3 เดือนกว่าแล้ว
3 เดือน
เดือนลำโขง มันหลงกันกับแม่นั่นนะ
ท้องเพชรลำโขงไว้3 เดือนเนาะครับเนาะ คุณนะครับ แม่เป็นลูกดาวเหนือบ่ตัวนี้เป็นลูกดาวเหนือบ่ คุณนะครับ อัตลักษณ์สวดทรง อัตลักษณ์สวดทรงอุดมทัศนีควายไทยสมบูรณ์แบบเลยเนาะครับเนาะ โอ้เดี๋ยวมึงเห็นมึงถ่ายด้วยครับบัดนี้
ตัวเบอร์ดาวอีสาน
มึงถ่ายด้วยครับ พูดนะ ถ่ายกับตูดมะนาวตัดเลยเนาะครับเนาะ หางลำลามเลยนะครับ ซื้อว่ายังไงก็ครับตัวนี้
ซื้อบ่มี
บ้านมีซื้อด้วยเอาไปตั้งซื้อเองนะครับพี่น้อง ประกันทองเนาะครับเนาะ ประกันทองนะครับผม โอ้ประกันทองครับพี่น้องพูดนะครับอัตลักษณ์ไทยเอาเขาลงจังหน่อยนะครับ วงเขาเปิดกำลังงามนะครับนี่ เอาพี่น้องเห็นแล้วนะครับ มึงในคลิปแล้วบ่ถนัดบ่คักใจกะ สามารถเข้ามารับชมตัวจริงได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
นะครับผม ราคาครับผม
150,000ครับ
100,000กับอีก50,000 บาทนะครับผมราคาต่อรองเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
มีบริการส่งปะครับ
มีครับ
มีบริการส่งพร้อมด้วยครับผมเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เอาตัวนั้นพร้อมไหมครับ
เอามามึงตัวที่สองเลยนะครับ ขอไหมนะครับผม ขอไหมเนี่ย ผมเอาสองตัวสามตัวนี่แหละ เจ้าเป็นคน เบาเด้อ
ครับผม เอาอันนี้กันเนี่ย
เอามาตัวที่สองเลยนะครับ
ครับผม
เอา สูงสูงหนาๆขึ้นกันนะส่วนสูงครับผม
146ครับ
146นะครับผม นะครับ
แม่ท้อง
146นะครับตัวนี้ นะครับมึงในกล่องอาจจะบ่ชัดด้วยครับผมนี่ สูง146นะครับ คุณนะครับตัวนี้กับอัตลักษณ์ควายไทยกับมาครบคือกัน
แม่นครับ
นะครับ สูง146นะครับ อัตลักษณ์ควายไทยกับครบนะครับ
ครบครับตัวนี้จ่ายลูกดี
ได้ลูกดีนะครับผม
แม่จ่ายลูก
อูงามครับผมนะครับ เขาเปิดกำลังงามนะครับเนาะ
แม่นครับเขาเปิดดี
นะครับ สานาในทองไปครับ
ตัวนี้ท้องใบครับ
ทองใบไว้เนาะ
ครับ
นะครับผม มึงถ่ายมึงหนามึงตาด้วยครับผม นะครับ เปิดราคาไว้หลายไปไหนเนาะครับผม
ตัวนี้เปิดไว้150,000
100,000กับอีก50,000 บาทด้วยกันนะครับ มีบริการส่งพร้อม
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีด้วยครับผมนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้ ควายแม่บล็อกนะครับ
แม่บอกยังไงครับ
บริเวณว่าตัวแรกหรือตัวที่2ตัวที่3นี่นะครับ
ครับ
จะสามารถติดต่อเขามามึงเขามาชมเลยนะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
094
094
279
279
4718
4718
ครับผม
นะครับผมซื้อห้อยยังก็ครับ
ซื้อช็อปครับ
ซื้อช็อปด้วยครับพี่น้องนะครับ มีบริการรับซื้อพร้อม
ส่งฟรีครับ รับซื้อพร้อมครับ
นะครับผมหรือว่าพี่น้องอยากให้ ห้อยช็อปหาให้ก็ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับต้องการใส่แบบใดก็ติดต่อเข้ามานะครับ
ครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ รวมๆแล้วนี่มาตรฐานอยู่ครับนะครับ เอาฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
094
094
279
279
4718
4718 นะครับผมโทรไปถามตัวนั้นก็ได้เนาะ
ครับผม ครับผมโทษได้ไว้ทั้งสองตัวครับ
นะครับผมโทรได้ถึง2ตัวด้วยครับผม ตัวนี้ก็อ่องไงเฮือนนะครับพี่น้อง อ่องไงครับนะครับ จุดโดดเด่นเขาตรงไหนครับผม
หนาครับหน้าตา
หน้าตาวงเขาเนาะ
หน้าตาวงเขาครับ
วงเขาเขาเปิดดีเปิดกว้าง
อัตลักษณ์ควายไส้ชัดเจน
นะครับ แผ่นหลังกับตรงนะครับผม
แม่นครับ
นะครับ ใจลูกดีนะครับ
เป็นควายใจลูกครับ
ดีนะครับผม ชุดนี้นะครับผม นะครับ นะครับ สำหรับราคาควายนะครับคลิปนี้นะครับช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
จังออกลง ความเล่าขายสิตาว่ามึน